สวัสดีครับ สไปร์ครับทำหน้าที่ Beauty Therapist ครับผม รู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้นครับ เพราะว่าการทำงานนะครับเข้างานตอน สิบเอ็ด โมงแล้วก็จะมีเวลานอนเพิ่มมากขึ้นด้วยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะครับผมแล้วก็เพิ่งจบใหม่ใช่ไหมครับ ก็เพิ่งจะมีเงินเดือนก็คือมีเงินในการพัฒนาตัวเอง ก็รู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้น แล้วก็ทำงานที่คลินิกเสริมความงามนะครับ ก็ต้องพัฒนาตัวเองครับ ก็สะดวกครับผมพักอยู่ที่นครปฐมที่นี่ก็คือมีรถสาธารณะหลายสายเลยครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้า BTS หรือว่าจะเป็นรถเมล์ก็มีผ่านเหมือนกันครับผม ยังไม่มีครับผมแต่ว่าก็มีลูกค้าชมเรื่องการบริการมากกว่าครับว่าบริการดีครับผมใส่ใจแล้วก็ทำงานละเอียดครับ ด้วยความที่ชื่อว่าเป็นคลินิกเสริมความงามถูกต้องไหมครับก็เราก็จะมองไปที่พนักงานที่เป็นผู้หญิง การบริการที่เหมาะสำหรับผู้หญิง แต่ว่าคลินิกของเราก็คือจะมุ่งเน้นไปที่การบริการของเพศชาย โดยทีมงานที่เป็นเพศชายล้วนครับ ไม่มีครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นสิทธิความเท่าเทียมอะครับทุกคนก็มีความเท่าเทียมกัน ก็คือเราก็สามารถทำได้เหมือนกับที่คลินิกเสริมความงามที่เป็นผู้หญิงทำก็อย่าลืมเข้ามาใช้บริการที่ Bangkok Smart Clinic นะครับ ตั้งอยู่ที่ BTS ศาลาแดงทางออก สอง ครับผมสามารถเดินทางได้หลายทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที สถานีสีลมครับ รถเมล์ก็มีผ่านเหมือนกันครับ เปิดบริการทุกวันครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาอย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันเยอะนะครับ